สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบของกร channel ครับ มื้อนี้ช่องแบบของกร channel จะพาพี่น้องมาทำยากำจัดหนูครับ ครับ คือใส่ยาพารา 4 เม็ดครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ยาจุดกันยุงครับ สองอย่าง ผสมกันครับ ข้าวครับ ครับ ข้าวที่เฮาเหลือกินแล้วครับ ข้าวหุง เป็นข้าวหุงหรือข้าวเหนียวก็ได้ครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งคือน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ สี่อย่างรวมกันกำจัดหนูบ้านหนูนาตายเกลี้ยงครับ แบบฆ่าบ่เหลือครับ สูตรนี้ครับ คือเฮาได้วัตถุดิบแล้ว มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ ว่าทำกันจั่งใดครับ สูตรกำจัดหนู หนูบ้านที่มันรบกวนเฮา เจาะทุกอย่างตามบ้านเรือนเฮาครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ คือเฮายาพารามา 4 เม็ดครับ เอาใส่ครกก็ได้ครับ ตำ แต่ว่าผมจะเอาใส่ถุงครับ ยาจุดกันยุงครับ ใส่ครกตำก็ได้ครับ หรือใส่ถุงก็ได้คือกันครับ แค่คดเดียวก็ได้ครับ บ่พอคดก็ได้ แต่ว่านี่บ่พอคดนะครับ นี่มันหักออกครับ ก็เลยเอาท่อนมีนะครับ พอ นี่ก็กำจัดหนูได้แบบตายเกลี้ยงบ่เหลือครับ คือสูตรนี้สูตรแรงอีหลีครับ หนูกินยากันยุงตายครับ เพราะมันผสมกับยาพารา ยังตายเร็วครับ ใส่ข้าวครับ ข้าวที่เราเตรียมไว้แล้วครับ ผสมใส่กันครับ ผสมใส่ข้าว เพราะว่ายากันยุงกับพารานี่ผสมเข้าไปในข้าวครับ พอหนูได้กินข้าวนี่ก็คือตายทันทีครับ นวดให้มันเข้ากันครับ เอาผสมกับน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ นี่คือผมเอามาจากถุงมาแล้วครับ เอาใส่ขวดไว้ เติมลงไปเพราะว่ามันจะเป็นตัวล่อหนูครับ คือหนูถืกกินน้ำยาปรับผ้านุ่ม มันจะฟ้าวมาหากินทันทีครับ พอเฮาสมเข้ากันแล้วครับ เฮ็ดเป็นปั้นไว้ครับ บัดนี้ ปั้นไว้แล้วเฮาไปใส่ตรงที่หนูอยู่ซุกซุ่มหลายๆ ครับ เรื่องหนูนี่บ่เหลือครับ มีเท่าใดตายเบิดครับ ขั้นตอนต่อไปเอาไปใส่ไปตรงที่หนูซุกซุมครับ นี่ครับ อยู่ในบ้านมันมีกระสอบข้าวหลายครับ คือหนูมันก็ชอบมาเจาะกระสอบข้าวครับ ผมก็เลยจะเอาสูตรกำจัดหนูแบบแรงครับ มากำจัดหนูอยู่ในบ้านในวันนี้ครับ ครับ คือผมจะเอาข้าวที่ผมทำมาแล้วครับ วางไปให้หนูกินนี่ครับ หนูถืกกินน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ก็คือ กินจนบ่เหลือพุ้นล่ะครับ มีแต่หนูครับ จะตายเบิดครับ ตายเกลี้ยงครับ เรื่องหนู มีเท่าใดบ่ยั้งครับ จุดที่ นี่ครับ กระสอบข้าวหลายๆ นี่ ยิ่งหนูมักครับ มันก็จะวางไว้นี่คือกันครับ หนูแล่นผ่านมานี่ มากินนี่ ตายเบิดครับ ยกฮังโลดหนูนี่ สำหรับการกำจัดหนูด้วยยาพาราผสมยากันยุงครับ แบบง่ายๆ ครับ ถ้าบ้านใดมีหนูก็ทำตามนี้แหละครับ หนูสิ้นซากแน่นอนครับ สำหรับการกำจัดหนู ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ